ตามต่อครับ
ยกที่สอง สุดหล่อสจ.โต้งปราจีนครับ วันนี้เชียร์สุดหล่อ พรุ่งนี้เชียร์เพชรแสนแสบครับเจอเอกลักษณ์สอสมานกาเมนที่เวทีมวยนานาชาติหาดใหญ่ของรองผู้กำกับสุรเชษฐ์เดชพันธ์ บีเข้าไปต่อเหมือนเดิมครับทางด้านสุดหล่อ ยกบางไว้ครับ
ยัง ยังคงใช้แผนเดิมนะครับ เจาะฐานล่างของยอดบัวงามสลับด้วยหมัด จับแล้วครับดูครับ ใครตี ใครตีครับ ยอดบัวงามพยายามจะไล่แขนลงมา
อ่า
ยังไม่ถนัดนะครับแขนซ้ายไปเกี่ยวเชือก
เรียกว่าตีเอาสูงเอาจังหวะไว้ก่อนครับโยกตัวหลบไม่ให้เตะขา เตะเข้ามาครับซ้ายโต้ด้วยขวาคืน สายมาขวาไปครับ นี่ขวาครับ เตะขวาแล้วพับขาไว้ เตะขวาอีกดอกหนึ่งโต้คืนด้วยขวาคนละทีเต้าหมัดครับต่อยหมัด น่าโดนจับยังต่อยได้ครับสุดหล่อ
สงครามอาวุธเกิดขึ้นแล้วนะครับจับตาดูดีๆครับ
เอามึงหนึ่งสองคุณต่อยผมก็ต่อยคืน
ยอดบัวงามไม่ปล่อยให้สุดหล่อทำข้างเดียวนะครับ
เกมเบียดจริง แทงเข้ามา โอ้เกมเบียดจริงๆครับท่านผู้ชม ยกสองนี่ยัง เอียดอาร์ตครับ โอ้ ยกแข้งซ้ายครับหวดเข้าไปครับยอดบัวงาม
วัดกันระหว่างแข้งกับหมัดนะครับ
เจาะคืนเจาะข้างล่างนี่เตะข้างบน
เอาละครับ
โอ้หมัดหมัดมาพยายามจะต่อยหมัดคืนครับสุดหล่อ
หมัดเริ่มเสริมแล้วครับเสริมหมัดเสริมแข้ง จีติดกันมาครับสุดหล่อต่อยบนเตะล่างครับโดนสวนคืนด้วยซ้าย
โอ้โห คุณคุณโมเตะขวาแล้วจับเท
องลงไป
ล้มลงไปครับสุดหล่อ
เตะสูงเกินครับ ขาไปค้างอยู่บนหัวไหล่
จับเทเลยครับต่อยหมัดแลกกับแข้งต่อยหมัด โอ้โห
ครับ
เอาละครับนิ่งๆครับ
จับตาดูดีๆครับ
ถอยหลังหกล้มครับทางด้านสุดหล่อ
เรา จะได้เห็นช็อตเด็ดว่าเกิดขึ้นยกไหนครับ หมัดขวาไม่โดนครับ คีบแล้วเสียบครับยอดบัวงาม
เสียบคืน
โดนเสียบซ้าย
เอาฟันศอกฟันคืนเจาะยางเอาแล้วครับพยักหน้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ฮะ
เอามาสิ มาสิ
สัญญาณความมันมาครับยกสองนี่
ไม่ก็ไม่เห็นยากนี่ไม่เห็นยากนี่ครับ
ถึงอาวุธแล้วก็ได้อาวุธแล้วครับ นี่ครับซ้ายต่อยหมัดสวนคืนมาเอายก
มีไหม ปล่อยมือครับปล่อยมือ แยกแยก
โอ้
หมดยกสุด
ยอดบัวงาม เสียบอีกดอกหนึ่ง ตั้งศอกเข้าไป ไม่กลัวเข่าแล้ววันนี้ครับยอดบัวงามแทง สุดหล่อแทงคืนตับด้วยแข้ง มา โอ้แทงคืน
คุณทีผมทีครับ คุณเสียบมาผมเสียบกลับครับ อ้าว ดูแล้วสุดท้ายครับสุดท้ายใครแห่ครับ ใครจะแห่ครับ
สงครามเข่าสงครามเข่ายกตีสงครามเข่าตีไปแทงมา
อยู่ อ่าแล้วครับ ติดอยู่ในมุมนี้นานแล้วครับออกมาครับปล่อยออกมาครับ เกมนั้นเข้มข้น
เตะขวาครับ โอ้โห
ไม่หยุดครับ
โยยอดบัวงามแทงคืน ตั้งเสียบไป แทงยอดบัวงามแทง สุดหล่อเอ้ายอดบัวงามแทงอีกสุดหล่อแทง ยอดบัวงามยอดบัวงามสุดหล่อโอ้โห
ฟิตไม่ถึง ฟิตไม่ถึงท้องทะลุครับ ใครฟิตไม่ถึงท้องทะลุ อ้าว
นี่ฮะเป็นคู่คาใจมาจากช่องเจ็ดสีวันนี้
เอาละ
วันนี้เอา
อ้าว
เอา โอ
ดีเลยครับ
้
ดีไม่ดีขี้แตกครับ ดีไม่ดีขี้แตกครับเตะแบบนี้
เอา
เสียบไปเสียบ
ยอดบัวงามสุดหล่อยอดบัวงามตั้งศอกสุดหล่อสุดหล่อ
ให้มันรู้กันครับ
เอา เอา
ให้มันรู้กันเลยครับ
ตีเข้าไป
มาเลยครับ แยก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  ปล่อยมือติดเชือกนานแล้ว เดินต่อครับโอ้ยศอก
แทงคืน
เสียบไป
แทงเข้าไปครับแทงมา
อืมลงมา
ยอดบัวงามสุดหล่อยอดบัวงาม
เสียบไป
ยอดบัวงามฟันเข้าไปยอดบัวงามตั้งศอก
ศอกมา ศอกไป เสียบศอก
โอ้
เสียบ
เอาแทงเข้าไป
ศอก
แทงมา
เสียบ
แทงเข้าไปแทงมา ยอดบัวงามสุดหล่อ
จะเป็นไรไปเล่าเป็นไรไปไม่
ยอดบัวงาม ยอดบัวงามยอดบัวงามสุดหล่อยอดบัวงามโอ้โห
เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครหมดครับ ถูกใจปรบมือด้วยครับถ้าถูกใจปรบมือด้วย
ไอ้ยา โอ้โหพี่ท่านครับหัวใจใหญ่กว่าตับแทงต่อยเอา
แตกแล้ว แตกแล้วครับมีมีเลือดแล้ว
แทง
หางคิ้วซ้ายของยอดบัวงามมีเลือดไหลออกมา
โอ้
แยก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 
คู่นี้เป็นภาคสอง ภาคสามต้องมีตามมาแน่นอนครับ
ได้แผล ได้แผลแล้วครับได้แผลแล้ว อ้าวใส่กันต่อครับเวลายังเหลือ หมดยก
หมดยกที่สาม
สุดๆไหมครับสุดๆไหมปรบมือหน่อย
ปรบมือเลยครับดังๆเลยครับ
ยกสี่ครับ
ยกที่สี่ครับ
เหมือนเดิมครับ
ยอดบัวงามวางแข้งนี่ฮะซ้ายและขวา ถึงตัวเลยครับสุดหล่อถึงตัว แทงยอดบัวงามยอดบัวงาม
ต่อยไหล
เอาสุดหล่อ ตีกันไว้ด้วยครับ
นักมวยสู้กันแบบนี้คนที่หนักที่สุดคือกรรมการที่ให้คะแนนอยู่ข้างล่างสามคนครับ มาติดเชือกบ่อยครับ ติดเชือกบ่อย
มันจริงๆครับคู่นี้ แทงมา
มัน
แทงคืนครับแทงมา สุดหล่อ เอายอดบัวงามสุดหล่อหล่ออยู่ข้างเชือกกรรมการแยกออกมาครับ
สุดยอดครับ แม่ ไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะแล้วครับแต่ว่าได้ใจแฟนๆแน่นอนครับได้ใจแฟนๆแน่นอนนัดนี้
โอ้
นี่ถ้ามีถ่ายทอดนี่ตู้แตกครับอย่างนี้ต้องเรียกว่าคู่ตู้แตกครับ
คู่ต่อไป คู่ต่อไปก็ต้องดูคู่นี้ด้วยนะฮะ ต้องให้มันอย่างนี้นะครับ
กลางยกสี่ครับอีกยกครึ่งครับ ดูอนาคตครับอ่านถึงอนาคต ใครหมดครับ ใครจะหมด
โอ้
ยังไม่หยุดเลยครับยังไม่หยุดครับ ยังใส่กันอยู่
ดูฮะไม่หยุดเลย ไม่มีหยุดครับเมืองพอไม่มี
อืม
ไม่มีเมืองพอไม่มีเมืองพอ
มา มันชนิด ห้าดาวครับ สี่ดาวไม่ได้ครับต้องเรียกห้าดาว
เดินอยู่เหมือนเดิมครับสุดหล่อ
โอ้ร่างกายครับ ใคร ใครฟิตกว่ากันครับ นี่กินเหล็กกินไหลที่ไหนมาครับ ปล่อยมือปล่อยมือครับปล่อยมือ แยกแยกแยก
โอ้ แต่ตีตามจังหวะเสียงเชียร์เลยครับ วางซ้ายครับ สุดหล่อเสียบ
อืมได้โอ้ย สุดหล่อเสียบสลับศอกครับ
เอ้าแทง โอ
ครู้ครูกระจ่างเหนื่อยครับวันนี้คู่นี้เหนื่อยสุดๆเหมือนกัน เดินต่อครับสับศอกเข้าไป สวนคืน เอ้ามีหมัดแจมเข้าไปอีก โอ้ย
เอา เอาดันดันเสียบเข้าไป
ใส่เข้าไป
เสียบไป
ใส่เข้าไป
เสียบ
ใส่เข้าไป
เสียบมา เอา เขี่ยนะเอาดัน วางแล้วเสียบขึ้นโอ
อ้าว แยก้
เลาะข้างเชือกครับ
แยกก่อนแยกก่อนครับแยกก่อน
ไม่มีโอ้
หมด
ไม่มีอยู่หายใจเลยครับครับไม่น่าจะพอครับ
ครั้งนี้ยังไม่พอครับตามต่อครับล้างตาสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ยกสุดท้ายครับ
มีรัติการมานะ และดนัยคงศรีแก้ว
ก็ผลงานดีแล้วนะครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้ เกมมันบีบนะครับจบแล้วครับจบแล้ว
อ่ะ
ลุ้นครับ ลุ้นว่ากรรมการจะออกคะแนนเช่นไรครับ
ก็ลุ้นกันเลยครับคะแนนคนที่หนึ่งขึ้นมาแล้วครับ
ลุ้นกันครับลุ้นกันนะฮะ
คนที่สองขึ้นไปแล้ว และคนที่สามหันไปทางมุมไหนครับ โอ้ ไปที่ พิบูลมังสาหารอุบลราชธานีสุดหล่อสจโต้งปราจีนได้รับการชูมือไปครับ นี่คือผู้ชนะครับ
น่าจะ
เรามีสปอนเซอร์เยอะนะครับผมก็เลยประกาศไปเรื่อยๆนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านโกเมศจิตพิทักษ์นะครับหรือว่าสจรังสจสีดทุ่งว่านะครับคุณพลากรเกาะกลางสารวัตรจอบกิติเมืองสตูลครับแล้วก็อบตเล็กน้ำหรานะครับหรือว่าอบตพานุเดชพาณิชย์นะครับเรียนเชิญครับมามอบ เงินสนับสนุน ด้วยนะครับ แล้วก็คืนนี้ขอบคุณท่านสจสีดพลากรด้วยนะครับสำหรับถ้วยดูเดือดนะฮะผู้ชนะรับไปเลยนะครับ รับไปเลยจากสจสีดทุ่งว่าครับคุณพลากรเกาะกลางอ่ะเชิญครับ
เกมเข้มข้นมากนะครับ ผู้ล้างตากัน ยอดบัวงามก็สุดหล่อสจโต้งปลาจีนครับ